การแสดงชุดที่7เรือมกันตรึมประวัติการแสดงกันตรึมเป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวไทยเชื้อสายเขมรในเขตอีสานใต้ซึ่งเป็นชุมชนที่ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาถิ่นเช่นจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสเกกเล่นได้ทุกโอกาสไม่กำหนดว่าเป็นงานมงคลหรืออวมองคล ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีมาแต่เมื่อไรแต่มีประวัติเล่าว่าโบราณใช้สำหรับขับร้องประกอบการร่ายรำวงสวงหรือเล่นประกอบพิธีกรรมเรียกว่าเล่นเป็นเพลงอารักจากความเชื่อผู้ป่วยประพฤติผิดทำให้เทวดาอารักลงโทษส่วนชื่อกันตรึงม,มาจากเสียงกลองกันตรึงที่ใช้บรรเลงเป็นหลักเมื่อตีจะออกเป็นเสียงกันตรึงโจาะตรึง กันตรึงถือเป็นแม่บทของเพลงพื้นบ้านและการละเล่นพื้นบ้านอื่นๆของจังหวัดแถบอีสานใต้ที่สื่อสารกันด้วยภาษาเขมรส่วนบทเพลงส่วนใหญ่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเบ็ดตลิดต่างๆชีวิตประจำวันตั้งแต่เกี่ยวพาราสีโอโลมชมธรรมชาติสู่ขวัญเล่าเรื่องและแข่งขันปฏิภาน อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำอาจารย์สำรวมดีสมและอาจารย์พิมพ์วลีดีสมอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรวดีผู้ชงศรีแสดงโดยนายนัทพงษ์เดชบุญ and Hãy Mama I'm you not know too. 嗯。